ผู้หญิงอย่างเราเนี่ย จะเป็น Programmer ได้หรือเปล่านะ
จริงๆ Women in Tech ก็มีคนบอกเยอะว่าแบบมันมันสัดส่วน ratio ไม่เท่า Men in Tech Software Engineer เงี้ยเฮ้ย Engineer ดูวิศวกรวิศวะเอ้ยต้อง
อืม ค่ะ
ครับอ๋อ
ผู้ชายสิอะไรเงี้ยได้เอ้ยเราก็ต้องทำได้ด้วยสิทุกคนสามารถเป็นได้ทุกอย่างถ้าอยากทำอะไรเขาสามารถลองทำได้ success หรือ fail ก็ไม่ว่ากัน
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเรากับรายการ
ของแพง
ของขวัญเฮ้ย
เฮ้ย ของซา
ของขวัญเฮ้ย
ถูกแล้ว
เย้
เย้
ค่ะวันนี้นะคะแพงไม่อยู่นะคะทุกคนแต่ว่าขวัญเนี่ยได้รับเชิญเนาะมางาน
อ่า อ่า
International Women Day ของ Agoda นะคะทุกคนค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาลองฟังแง่มุมต่างๆของเอ่อพี่ๆที่ทำงานที่ Agoda นะคะทุกคน
ใช่ การที่เป็น Women in Tech เนี่ยมันมี challenge อะไรบ้างครับผม
อย่างขวัญเองก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งตัวเล็กๆนะคะใน
อ่า
tech industry นี้นะคะทุกคนค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะพาทุกคนนะคะเข้ามาที่ Agoda เนาะมาดูแบบ Exclusive สุดๆเลยนะคะทุกคนค่ะ อ่ะโอเค แล้วเราก็ไปกันเล
ก็ไปดูกันเล
ย
ย
In Bangkok, so I'm really happy that I was able to uh, did that today. Um,
Um, I T data team. I work in Agoda for eleven years.
Don't be afraid to share your ideas or speak up.
Don't let this race ruin your next one.
เอาล่ะทุกคนคะตอนนี้เราก็อยู่กับการสัมภาษณ์สุดพิเศษนะคะ จากพี่ๆที่ทำงานใน tech industry หรือว่าที่ทำงานที่ Agoda นั่นเองค่ะ
สวัสดีค่
ครับ
ยังไงก็ให้พี่เฟิร์นพี่นุ่นลองแนะนำตัวเองก่อนค่ะ
ะ
พี่นุ่นก่อนละกัน
อ่าพี่ชื่อพี่นุ่นนะคะ พี่ทำงานที่ Agoda อยู่เหมือนทำ Data Team ใน ไอ ที Department นะคะ พี่อยู่ Agoda มา สิบเอ็ด ปีละ
อืม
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 ก็ First นะคะอยู่มาสี่ปีครึ่งได้ก็จบจุฬาแล้วก็เข้า Agoda เลยเป็นแบบ fresh grad เลยไม่เคยทำงานที่อื่นเลยตอนแรกเข้า marketing แล้วก็ตอนนี้อยู่เป็น product manager ค่ะดู
ก็อยากจะให้พี่ๆอธิบายลักษณะงานที่พี่ๆทำเพิ่มเติมได้ไหมครับเพราะว่าบางทีแบบว่าน้องๆหลายคนอาจจะไม่เข้าใจถึงตัวตำแหน่ง
อืมอืม คือใน Agoda เราเนี่ยทีมพี่จะคอย build data warehouse เลยก็คือเป็น data for analytics เพราะฉะนั้นทีมพี่ก็จะ build collect data ทุกอย่าง transform มาในอยู่ในรูปแบบที่ business สามารถเอานำไป analysis เอา data พวกนี้เอามาตัดสินใจทาง product หรือบางทีเขาว่าเอา data เนี้ยเอามา build เป็น dashboard visualize เพื่อ monitoring หรือ decision making บางอย่าง
อืม
ก็ก็ส่วนของ First ก็จะนั่นแหละใช้ Data จากพี่นุ่นหรือบางทีเราก็อาจจะไปเก็บ Data ข้างนอกอาจจะเป็นทำ Survey ทำ User Research แล้วก็เอา requirement พวกนั้นมาเปลี่ยนเป็นฟีเจอร์จริงๆใช่
ก็เหมือนงานมันส่งต่อกันเนาะแบบว่าเป็น Data ส่งต่อมาทำเป็น Product
อืม ใช่
ใช่
หรือว่าอยากได้
อืม
Data เพิ่มก็มาขอ
ก็ไปอ้อนวอนพี่นุ่นว่าขอเก็บ
อ๋อ
Data นี้เพิ่มให้หน่อยเอาเข้า
อ่า
table ให้หน่อย
<laughs>
ค่ะเพราะว่าอาทิตย์นี้ค่ะเป็นอย่างที่ทุกคนรู้ก็คือเป็น International Women's Day วันนี้ก็เลย
ครับ
ได้รับเกียรติจากพี่ๆนะคะ อยากให้มาพูดถึงเอ่อเรื่องต่างๆเกี่ยวกับการเป็นผู้หญิงใน tech industry ละกัน
อืม
พี่อาจจะเป็นคุณแม่แล้วอย่างเงี้ยค่ะมีมีลูกมีอ่ามีงานด้วยอย่างเงี้ยว่าเอ้ยเราจะ balance ยังไงใน Agoda เวลาเราทำงานเนี่ยเราค่อนข้างเป็น agile ถูกปะเรามี planning ชัดเจน
อืม
อืม
เหมือนอีกสอง week อะเราอยาก deliver อะไรบ้างเพราะนั้นเหมือนอะตอนเราอยู่ทำงานเราทำเต็มที่ตามเรา plan ถูกปะกลับบ้านพี่ก็ดูแลลูกเพราะนั้นพี่ก็จะเหมือนว่า
อืม
balance ว่าอะ weekday เราก็จะทำงานเต็มที่เลย weekend เราก็พาลูกเที่ยวเต็มที่เหมือนกัน
อืม
อ๋อครับ
โชคดีลูกไม่ไม่ดื้อมาก
อ่า
เออก็ถ้าถ้าอีกอย่างหนึ่งที่จะใช้ได้ก็คือรู้สึกว่าเหมือนจริงๆ
โอเค ครับ
Women in Tech ก็มีคนบอกเยอะว่าแบบมันมันสัดส่วน ratio ไม่เท่า Men in Tech เนาะ
อืม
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 แล้วจริงๆแบบ จริงเอาว่าเอาอย่างในประเทศไทยด้วยซ้ำว่าแบบ ไทย Women in Tech จริงๆก็น้อยกว่าแบบ ประเทศอื่นๆใน
อืม
อืม
ในต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคือรู้สึกว่าอีกหนึ่ง
อืมอืม
challenge คือเหมือนเราไม่ค่อยมี ตัวอย่างที่แบบทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถทำได้ คือเฟิร์สเป็นคนที่
ครับ
กล้าทำอะไรโดยเรียนรู้จากความรู้สึกที่ว่ามันทำได้จริงแบบเห็นพี่นุ่นประสบความสำเร็จขึ้นเป็นแบบ
ครับ
senior manager เราก็มีครอบครัวมีลูกที่น่ารักแบบสามารถแบ่งเวลาได้เอ้ยเราก็ต้องทำได้ด้วยสิ
อืม
คือเหมือนเป็นคนที่แบบต้องเห็นคนอื่นก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคือรู้สึกว่ายิ่งแบบเราสามารถชวนทุกคนให้ออกมามากขึ้นหรือชวนทุกคนให้ออกมาแบบเป็น
อืม
women in tech ด้วยกันกับเราอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งดึงคนหมู่มากเข้ามาได้มากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
อ๋อ
ในฐานะที่เป็นผู้หญิงในใน tech industry อะค่ะพี่ๆได้เจอแบบพวกความท้าทายอะไรบ้างไหมในฐานะที่เป็นผู้หญิงอาจจะมีคนอื่น treat เราไม่เหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรพวกนี้ค่ะ
อืมในเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นแบบพูดถึง stereotype เนาะว่า
อืม
อืม
แบบว่าเขาอาจจะมี perception กับเราแบบหนึ่งทั้งที่จริงๆแบบมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
ที่ที่พี่เคยเจอนะก็ไม่เคยโดนแบบ ยูเป็นผู้หญิงทำไม่ได้อะไรอย่างผู้หญิงกับผู้ชายที่ทำงานใน
อืม
tech อะเราก็ไม่ได้โฟกัสเรื่องเพศเป็นหลักเราก็
อืม
อ๋อ
โฟกัสเรื่องงานอย่างทีมพี่เองก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายอืมแล้วก็ พี่คิดว่ามันมีจุดอ่อนจุดแข็งที่แตกต่างกันแต่พอเรามาทำงานด้วยกันอะมันก็จะได้แบบเหมือนเรา balance ตรงนี้ไปด้วย
เห็นด้วยเห็นด้วยมากๆเลยว่ามันเริ่มลดน้อยลงเพราะว่าอย่างแบบเมื่อก่อนตอนเราจะสมัครงานอะไรอย่างเงี้ยก็ก็สมัครแล้วก็โดยเฉพาะแบบผู้ใหญ่ที่เขาอาจจะไม่เข้าใจเทรนด์เรื่อง
ครับ
tech เขาก็จะแบบว่าเอ้ยงานคืออะไร
อืม
เออ product นี่ฟังดูแบบมันน่าจะแบบงานถึกๆหรือเปล่าหรือแบบ
อืม
software engineer เงี้ยเฮ้ย engineer ดูวิศวกรวิศวะเอ้ยต้องผู้ชายสิอะไรอย่างเงี้ย
ครับอ๋อ
ซึ่งแบบมันไม่ใช่คือโลกมันเปลี่ยนไปแล้วแล้วแบบบางทีอาจจะ ไม่ได้เป็นเรื่องของแบบ ผู้หญิงหรือเป็นพิเศษแต่ว่ามันคือพอ tech เวลาคนไทยหรืออะไรเงี้ยเรายังไม่เข้าใจคำว่า tech มันแปลว่าอะไร
ครับ
เขาก็จะติดภาพว่ามันคือวิศวะที่จะต้องแบบไปลุยไปโรงงาน
อืมอืม อืมอืม
ซึ่งแน่นอนว่าแบบพอเป็นผู้หญิงคือเขาก็จะมีความกังวลว่าแบบเอ้ยจะไหวหรือเปล่าจะ
อืม
อืมอืม
แบบปลอดภัยไหมเราก็ต้องค่อยๆปรับว่าแบบหนึ่ง tech มันไม่ใช่แบบนั้น
อืม
สองคือผู้หญิงก็มีความสามารถเหมือนกันแม้ว่าเรื่อง physical มันจะมีบางอย่างที่แตกต่างกับ
อืมอืม
ครับ
ผู้ชายแต่ด้วยความสามารถเราก็สามารถทำได้ทุกทุกอาชีพ
อื
อืม
อืมอยากจะให้พี่ๆฝากอะไรถึง
ม
น้องๆให้คำแนะนำน้องๆว่าจะจะ
อืม อืม
ก้าวต่อไปในสายอาชีพยังไงบ้าง
อืมก็สำหรับน้องๆที่เริ่มสนใจใน tech แล้วยิ่งเป็นผู้หญิงด้วยพี่บอกได้เลยปัจจุบันน่ะเราไม่ได้มองเรื่องเพศเป็นเรื่องเรื่องใหญ่ละเพราะฉะนั้นถ้าน้องมีความสามารถและเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราสนใจเราเริ่มเริ่มลองได้ไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าเฮ้ยฉันต้อง expert แบบในวัน day one เพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มสนใจเราเริ่มเรียนรู้เพราะว่าน้องๆในปัจจุบันพี่ว่าเออเริ่มเก่งละเรื่องแบบ self learning อ่ะ
อืมอืม
เพราะนั้นตอนนี้ยิ่งเรามีเอ่อ worldwide เราเปิดดูอินเทอร์เน็ต search ได้เพราะนั้น ทุกอย่างเนี่ยมันมันมันเรียนรู้ได้เออพี่คิดว่ามันไม่ไม่มีอะไรปิดกั้นเรื่องเพศละลองเริ่มคิดแล้วก็หาข้อมูลแล้วเราก็ อ่ะเริ่มโฟกัสว่าเฮ้ยฉันอยากจะทำ tech tech ไหมหรือว่าจริงๆสายงานอื่นๆผู้หญิงทุกวันนี้เราก็ทำงานได้มากขึ้นเหมือนกัน
อืม
อืม
ทุกอย่างเริ่มเปิดกว้างมากขึ้นอืม
อืม
ครับ
ก็อาจจะไม่เชิง advice แต่เหมือนอยากให้แบบ เหมือนเป็นข้อคิดไว้ละกันว่าเหมือนเมื่อกี้เราพูดเรื่อง stereotype กันไปนิดนึงเนาะก็คือเหมือนทุกคนมันมี
อืม
bias หรือมี stereotype อยู่แล้วแบบในจิตใต้สำนึกของเราอะไรเงี้ยบางทีเราไม่ได้รู้ตัวแต่เหมือนอยากให้เหมือนคอยระวังเรื่องพวกนี้ไว้แบบบางทีเราเราได้ยินเรื่องคนคนนึงหรือแบบได้ยินสายอาชีพอาชีพนึงแล้วเราก็จะเหมือนนึกภาพไว้ในหัวโดยไม่รู้ตัวว่าแบบเอ้ยถ้าแบบเป็นสายอาชีพนี้ต้องเป็นคนแบบนี้แน่เลย
อืม อืม
อืม
เออถ้าเกิดว่าแบบเป็นคนแบบนี้เขาจะต้องมี characteristic แบบนี้อีกแน่เลยเหมือนพยายามแบบเตือนตัวเองไว้เสมอว่าเอ้ย ทุกคนสามารถเป็นได้ทุกอย่าง ถ้าอยากทำอะไรเขาสามารถลองทำได้ success หรือ fail ก็ไม่ว่ากันคือพยายามแบบเตือนตัวเองเรื่องพวกนี้ไว้แล้วก็ต่อเรื่องจากนั้นก็คือเหมือนเวลาเราออกไปทำอะไรเราก็แบบกลัวๆเนาะแบบการการออกไปทำอะไรอย่างหนึ่งคือมันการออกจาก
อืม
comfort zone มันต้องใช้ความกล้าเวลาเราเห็นคนอื่นออกจาก
อืม
comfort zone อะอยากให้แบบให้กำลังใจกันแล้วก็แบบถ้ามี feedback อย่างเงี้ยก็คือแบบ feedback กันแบบ positive feedback เนาะถ้าทุกคนทำแบบเนี้ยมันก็จะเหมือนเป็นแบบ network ที่ทุกคนก็จะพัฒนาไปด้วยกัน
อืม
อืม
ก็เป็นข้อคิดที่ดีมากๆจากพี่ๆทั้งสองคน
ค่ะใช่ก็ขอบคุณพี่ๆนะคะที่มา
ครับ
ออกช่องของแม่ของขวัญในวันนี้นะคะ
ครับ
เออ
คิดว่าการที่พี่มาพูดแบบว่าทั้งในอีเวนท์ที่ผ่านมาเมื่อกี้แล้วก็มาพูดตอนนี้แบบว่าเป็นเรื่องที่ดีมากแล้วก็ แบบว่าที่กล้าที่จะออกมาพูดเป็นตัวแทนของผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อืม
อยากให้มีแบบว่าตัวอย่างแบบดีๆแบบพี่ๆเยอะๆครับผมก็ประมาณนี้ครับ
ใช่ เป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคน
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เย้
ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยจะเป็น Programmer ได้หรือเปล่านะ ขวัญเคยถามตัวเองแบบนี้ค่ะ ตอนเด็กๆเรามองวิศวกรเป็นผู้ชาย เราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าเราโตขึ้นมาเนี่ย เราจะมาเป็น Programmer แบบคนอื่นเหมือนกัน นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่เราก็ภูมิใจเหมือนกันนะ วันนี้ขวัญมีโอกาสได้มาร่วมงานอันนึงที่ Agoda ค่ะ มีพี่ๆผู้หญิงมากมายมาพูดให้เราฟัง มีหลายประโยคที่พี่ๆพูดมาแล้วขวัญรู้สึกชอบมาก ก็เลยอยากเอามาให้ทุกคนฟังในวันนี้ค่ะ Failure happens for you, not to you. It happens for you to learn from them. ความล้มเหลวเนี่ย มันเกิดขึ้นเพื่อเรา นั่นก็คือมันเกิดขึ้นเพื่อให้เราได้เรียนรู้จากมันต่างหาก ความล้มเหลวเหล่านี้แหละ จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราอะได้เรียนรู้แล้วก็ก้าวไปในอนาคต บางครั้งการที่เรารู้สึกว่าเราทำบางอย่างไม่ได้ เราเป็นผู้หญิงเราจะไปเป็น Programmer ได้ยังไงอะ มันก็เป็นแค่ความคิดที่คนคนหนึ่งคิดว่าสิ่งนั้นมันเป็นไปไม่ได้ ขวัญเชื่อว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้เสมอค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย เป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ ถ้าเราไม่ยอมแพ้ และก็เริ่มต้นทำมันจริงๆ ขวัญเชื่อว่ายังไงมันก็เป็นไปได้ค่ะ ดังนั้นวันนี้เนี่ย ขวัญอยากขอบคุณคุณพี่ๆที่พูดในงานด้วยที่ทำให้ขวัญได้รับแรงบันดาลใจมากมาย แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกๆคนได้รับแรงบันดาลใจอย่างที่ขวัญได้นะคะ
เอาละค่ะทุกคนค่ะแล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับงานและก็การสัมภาษณ์นะคะทุกคน
ใช่ ก็ได้รับข้อคิดดีๆจากพี่ๆทั้งสองคนไปเยอะเลยเนาะ
อืม เป็นแรงบันดาลใจอ่ะ
ใช่ก็อยากจะให้น้องๆน้องๆที่เป็นผู้หญิงที่อาจจะอยากจะศึกษาต่อในด้านเทคอะไรอย่างนี้ได้แบบได้มาลองฟังดูกันนะครับผม
ใช่ ก็หวังว่าทุกคนที่ดูอยู่นะคะก็จะได้รับแรงบันดาลใจไม่มากก็น้อยนะคะ จากพี่ๆทุกคนในวันนี้นะคะ โดยเฉพาะน้องๆผู้หญิงเอออาจจะมีหลายคนที่อาจจะยังลังเลอยู่ว่าอยากจะมาทำงานใน
ใช่ อ่า
tech industry จริงๆไหม ก็หวังว่าคลิปวันนี้จะ inspire ทุกคนได้มีความกล้าท้าทายตัวเองเนาะ
ก็ ใช่อยากให้ดูพี่ขวัญเป็นตัวอย่าง
โอ้ค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะก็อย่าลืมนะคะว่าทุกคนก็คือมีความสามารถเหมือนกันหมดทุกคนเนาะไม่ว่าคุณจะเป็นเพศชายเพศหญิง
ใช่
เนาะก็เข้ามาทำงานได้ทุกคนนะคะทุกคนค่ะ อ่าโอเคโอเคซาเป็นไงบ้างคะวันนี้
อ๋อก็ดีใจที่ได้มาออกช่องของขวัญอีกแล้วนะครับก็จริงๆขวัญ
ค่ะ
<laughs> ขวัญบอกว่าโอเคมาออกแล้ววันนี้ก็ไม่ไม่มีการเตรียมทั้งนั้นแต่ก็ก็สนุกดีครับได้มาฟังมุมมองใหม่ๆจากพี่ๆครับผม
อืมโอเคนะคะทุกคนก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะทุกคนค่ะอ่ะโอเคโอเค ถ้าอย่างนั้นนะคะ วันนี้
ของซ่า
ของขวัญก็คงต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
เย้
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับรายการ
ของแพง
ของขวัญเฮ้ยของ
เย้ ของซา
ของขวัญเอาไหวซาซาดีๆสิเอาดีๆของแพงของขวัญเฮ้ยของซาของขวัญใช่ดิ
ยังไงนะ เฮ้ยอ๋อเราต้องเฮ้ยด้วยใช่ไหม เออเขาต้องของซาอีกทีโอเคเก็ตละ
ใช่ อ่ะ หนึ่งสวัสดีค่ะทุกคนพบกับแล้วกับรายการ